Stick War Legacy ครับภารกิจที่ 557 และ 558 ภารกิจที่ 557 ทางลูกบ้านฝั่งตรงข้าม เล่นกันในโหมด Gold Rush เริ่มต้นด้วยตัง 2,000 ทั้ง 2 ฝ่าย control unit ได้ก็คือ Miner ยักษ์แล้วก็ Archidon แล้วก็ Spearton นะครับ เจอกับ tier 1 Glacius Uprising Glacius Uprising อย่างนั้นเหรอ น้ำแข็ง vs ไฟแล้วกันนะครับผม อัพอะไรดี Archidon สิครับ Spearton ก็น่าจะดี เล่นกันในโหมด Gold Rush ฝั่งตรงข้ามก็เป็นกองทัพที่มากันเบิ่มๆเรายังไม่ต้องอะไรก็ได้ครับล่อเขาดีกว่าครับ สายล่อครับสายล่อสายล่อฟ้า ตายซะ ชึกไปหนึ่งที ไม่โดน เราไปนี่เลยครับผมเราไปดันเขาไว้หน้าบ้านครับ นั่นแหละครับนักธนูเขาจะได้ทำอะไรเราไม่ได้ แล้วเราก็ตั้งรับกันอยู่ตรงนี้ กว่าที่ฝั่งนู้นเขาจะฆ่าเราตายเนี่ย เราก็น่าจะฆ่าคนเก็บแร่เขาได้มากมายมั้งคิดว่านะครับ นั่นแหละ นักธนูเขาทำอะไรเราไม่ได้เนาะเพราะว่าเราใช้บั๊กนักธนูนะครับผม ยืนมันอยู่อย่างนี้แหละครับ คนเก็บแร่ก็จะหมดแล้ว เรายังไม่เป็นไรเลย ดีมาก โอเค เราก็เอาเป็นนักนูมาอีกนะครับผม แล้วเราก็กระทืบพื้นซะบึ้มบึ้มบัมบัมกันไปคนเก็บแร่ตายไปเกือบหมดแล้วมั้งนะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากลับบ้านก่อนก็ได้ครับ โยนหอก โอ้เข้าไป โอ้โห เอา Castle Archidon รับศึกก็ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราใช้เป็น Spearton โยนหอกรัวๆนะครับ หลอกจะเข้าบ้านแต่ไม่เข้าครับ วนไปวนมาอยู่แบบนี้ครับผม ฝั่งนู้นทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ชืบทีละ400 400 ก็จุกอยู่ 800 ตึงๆ ทีนี้ก็เหลือนักธนูฝั่งตรงข้ามนะครับ ในขณะที่ฝั่งเราก็เดี๋ยวดันนักธนูเข้าไปนะครับ ไม่ต้องรีบฆ่าอะไรทั้งนั้น เดี๋ยว Castle Archidon เราก็ยิงให้ เรียบร้อยเอายังไม่เรียบร้อยเรียบร้อยละเอาล่ะทีนี้คนเก็บแร่ฝั่งเขาเหลือกันกี่คน คือน้อยมากนะครับเนี่ย คนน้อยอ่ะเหลือกันอยู่4คน4คนนี้เราแบบว่าสบายมากโอเคเขากลับบ้านนะครับเราโขกหัวไปหนึ่งทีก่อนโขกหัวให้ stun นะครับโอเคเขากลับบ้านเราก็กลับบ้านบ้างอ่ะเราไปสู้อะไรกันตอนนี้เนี่ยก็น่าจะไม่ได้เปรียบอะไรมากครับโอ้ฝั่งนู้นมาแล้วนะครับ เราก็จะไม่ให้เขา ยิง unit เราเหมือนกันนะอย่ายิงอย่ายิงใจเย็นใจเย็นไปดันนักธนูเขาไว้ครับให้ Archidon ของเรายิงคนเก็บแร่นั่นแหละครับผม แล้วเราก็มาโขกหัวใส่คนเก็บแร่ปากปากเรียบร้อย แค่นี้นายก็ไม่มีคนเก็บแร่คอยเก็บแร่ให้เรา ถ้าคนเก็บแร่นายตายหมดเนี่ย นายก็จะไม่สร้าง unit ทหาร นายก็จะสร้างแต่ unit คนเก็บแร่นั่นเองครับ burn damage ไปซะ เรียบร้อย หมดครับ ทีนี้เราก็สร้าง unit สร้าง unit ของเราไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เอาให้มันแบบว่า 50 เต็ม 50 นะครับ Spearton คนนี้ก็ตอดป้อมไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆต่อยค่อยตีค่อยแซะกันไป ก็ภารกิจนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เล่นกันในโหมด Gold Rush เนี่ยมาถึงไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รวบฝั่งตรงข้ามให้มาอยู่ฝั่งนี้ แล้วให้กองกำลังของเราโจมตีคนเก็บแร่เขานะครับ เพียงเท่านี้ คนเก็บแร่เขาก็จะไม่มีแล้วเขาก็จะเก็บแร่ไม่ได้อย่างถ้าเป็นสกินระเบิดมานี่ฮามากเลยนะโอเคพอเขาเอานักธนูออกมาใช่ไหมเราก็ไปติดตัวเขาไว้ครับเขาจะทำอะไรเราไม่ได้แบบนี้แต่เราทำได้ไง ชึกเรียบร้อยใส่ป้อมต่อไปครับตอนนี้ใน unit 41 เต็ม 50 แล้วนะครับถ้าเราจะออกมาสู้เนี่ย ก็น่าจะได้แล้วนะจบเกมเลยแล้วกันนะครับผมดูว่ากองกำลังเสริมเขาเป็นอะไรเนาะกองกำลังเสริมเขาอาจจะโหดก็ได้นะไม่แน่นะครับเป็นไปได้เราก็ไม่รู้ไง มาแล้วของกองกำลังเสริมครับยักษ์กี่ตัวยักษ์3หรอมีแต่คนยักษ์ใช่ไหมถ้ามีแต่คนยักษ์ไม่เท่าไหร่นะถ้ามีแต่คนยักษ์ก็ไปเลยครับผมจุกครับจุกยาวๆครับ นั่นน่ะคนเก็บแร่ตายกันไปให้หมดเราจะฆ่าคนเก็บแร่เราจะฆ่าคนยักษ์ไหมหรือเปล่าเนี่ยแหละนี่คือคำถามฆ่าก็ได้นะมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ จุกจุกอยู่อย่างนี้ไปจุกซ้ายจุกขวาอยู่อย่างนี้แหละครับเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกคนยักษ์ช้านะครับเข้าหน้าเข้าหลังแบบนี้ โดนโจมตีจากข้างหลังทีละ32 damage คนยักษ์นี่คือแบบจุกอะโอเคครับผมภารกิจนี้ก็สบายสบายไฟ vs น้ำแข็งนะครับ5นาที49วิเวลาก็จัดว่าพี่อาว่ามันก็นานไปนะสัก5นาที30วิกำลังสวยครับทีนี้ก็ไป558กันดีกว่าเฮ้ยตอนคริสต์มาสมีอะไรซ่อนมะเนี่ยไม่มีครับผมยังไม่มาเทศกาลคริสต์มาสยังไม่มาเนี่ยคริสต์มาสอยู่ตรงนี้แต่ยังกดอะไรไม่ได้อ้าวได้แล้วนี่หว่าได้กล่องมาอันนึงเฉยอ่ะโอเคดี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 มากดีมากได้กล่องก่อนเวลาว่ะเอาละครับผม558ครับภารกิจที่558นะครับเอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์ตกดินนะครับเจอกับ tier 2กาเซตอัพไลซิ่งนะครับแล้วก็เจอกับยักษ์จำนวนมาก control unit ได้ทุกรูปแบบเป็น skin ซาเวกมาดีกว่านะครับ skin รีไซเคิลไปของเงินเบิ่มๆจะเจอกับยักษ์จำนวนมากด้วยใช่ไหมเอาชีวิตรอดนะครับผมซึ่งก็ไม่น่ายากปะคิดว่าไม่น่ายากนะครับตอนนี้เราก็เก็บแร่กันไปก่อนซอสวัดออกไปเลยนะครับผมมีซอสวัดสำรองไว้สักคนนึงคนเก็บแร่ก็เก็บแร่กันไปเบิ่มๆเราเฝ้าอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับถ้าเกิดเขาออกเป็นอาชิดอนก็เสร็จเราเสร็จโจรเสร็จโจรเพราะว่าเราอยู่หน้าบ้านแบบนี้เนี่ยเราน่าจะสามารถโจมตีเขาได้แบบฟรีๆนะครับ ไม่ใช่อาชิดอนครับผมมาเป็นซอสหวาดเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจุกซอสหวาดเอาก็ได้ นืดนืดไปเก็บของกันครับรีไซเคิล20 20โอเคนักธนูเราขึ้นมาแล้วนะครับมากันไวมากอะชืบลงล่าง โอเคกลับบ้านเลยครับผมเราไม่จำเป็นต้องอะไรกับเขามากก็ได้นะเอา Castle Archer ยิงก็ได้นะครับกระโดดตีได้เงินโอเคเยี่ยมมากยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว มาแล้วครับผมแหล่งเงินแหล่งทองของเราเพราะว่าเราสามารถที่จะดันเขาก็โอ้โหแหล่งเงินแหล่งทองคนยักษ์ก็มาด้วยนะครับ มันจะไม่ใช่แหล่งเงินแหล่งทองของเราแล้วละอ้าวตายเลยครับแหล่งเงินแหล่งทองอ่ะไปสู้เลยครับโอ้โหไหวไหมเนี่ย มันจะไม่ไหวกันตรงนี้แหละ ยืนอยู่หลังป้อมก็ได้นะครับถ้าอย่างนั้นมันเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดเนาะเราไม่จำเป็นจะต้องไป บู๊ล้างผ่านอะไรก็ได้นะครับขอเปลี่ยนเป็นเอา Spearton แทงแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นโอเคตายเป็นหนึ่ง เราจะได้เจอกับคนยักษ์จำนวนมากใช่ไหมล่ะโอเคออกมาเลยเราจะมีสเปียร์ตอนคนหนึ่งนะครับ โขกหัวไม่ทันได้โขกครับเขาตายก่อนไปเลยครับลุยเลยครับผมชืบปาก800เรียบร้อยยืนหน้าบ้านเลยแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นแต่สเปียร์ตอนนี่วิ่งเร็วนะเป็นสเปียร์ตอนที่วิ่งเร็วดีนะครับชอบยักษ์อีก2ตัวมาไม่เป็นไรจะเรียกว่าตั้งรับก็ไม่เชิง เขาเรียกว่าจูกันอยู่อย่างนี้มากกว่า เยี่ยมนั่นแหละด้วยความที่เป็นสกินรีไซเคิลเนี่ยราคามันถูกนะครับ unit เนี่ยใช้เงินไม่เท่าไหร่ก็สามารถสร้างได้แล้วเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะตกดินสักที พระจันทร์ยังขึ้นอยู่เลยตอนนี้นะพระจันทร์ยังไม่ตกดินเลยนะครับถ้าพระจันทร์ยังอยู่พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาไม่ได้ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเราเกิดแล้วนะ คือนักธนูเราก็เยอะมากแล้วนะครับฝั่งนู้นก็คงต้องมีคนยักษ์ประมาณ 6-7 คนนะถึงจะสู้เราได้นะครับถ้ามาทีละ 2-3 คนนี่โอ้บอกเลยว่าขนมอุ้ย ซุปเปอร์คนยักษ์2ตัวเหรอ แล้วก็มีเมอร์ลิกด้วยต้องจัดการเมอร์ลิกก่อนครับ เอาเมอร์ลิกก่อน นั่นแหละครับทีนี้ก็ไม่ยากแล้วล่ะซุปเปอร์คนยักษ์อะแล้วเราจะหลบยังไงเนี่ยมันตีซ้ายตีขวานั่นแหละยากแล้วเริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้วครับโอเค ซุปเปอร์คนยักษ์นี่ช้ามากนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมจบ5นาที26วิครับผมไม่เร็วไม่ช้าแต่ไวกว่านี้ไม่ได้โอเคครับผมและนี่ก็คือภารกิจที่557และ558นะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ